ปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อน กินเผ็ดปัญญาอ่อนคือเก่า เดี๋ยวจะมาบอก ว่าคนอื่นเขาบูลลี่คนอื่นเขา ไหว ไม่ทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นหรอก นี่จะสอนเป็นวิทยาทาน นะ เห็นบางคนก็ไปว่าไปเปรียบเทียบไปว่าให้พี่เขามือสั่นบ้างนู่นนี่บ้างกินเขมือบบ้าง รู้ไหมว่า เขาหาเงินได้วันละเท่าไหร่ อืม รู้ไหมว่าชีวิตเขาดีแค่ไหนชีวิตตัวเองล่ะดีแค่ไหน นะ ก่อนสิไปว่าผู้อื่นน่ะเบิ่งตัวของเบิ่งตัวเบิ่งตัวเจ้าของก่อน ดูดูแลตัวเองดูแลจิตใจตัวเองก่อนว่าจิตใจตัวเองสงบไหม สร้างชีวิตตัวเองให้มันดีก่อน นะ ก่อนที่จะไปว่าไปบูลลี่คนอื่นอันนี้ผม ว่าผมผมบ่ได้เครียดบ่ได้เงินดอก เจ้าแห่งว่าข่อยแห่งใดนั่นล่ะที่บอกรู้สึกเจ้าแห่งว่าข่อยข่อยแห่งใด ทำยังไงทำ ทำยังไงให้ชีวิตตัวเองมันดีขึ้นเอาเอาคนที่เขาประสบความสำเร็จน่ะเป็นตัวอย่าง อืม นั่นแหละ แบบ ผิด ผมก็เอาพี่เขาเป็นตัวอย่างนะ เห็นไหม พี่เขาจะโดนว่าแค่ไหนเขาก็ไม่ได้ตอบโต้เลยนะ ผมเบิ่งเล่าตั้งแต่ ยูทูบเบอร์รุ่นแรกๆสิบอก ผม เอฟ ซี เราเป็น เอฟ ซี เราแต่โดนจนผมเดี๋ยวมาเฮ็ดคลิปจนมีรายได้เอาง่ายๆ อืม หาเงินสร้างชีวิตเจ้าของให้มันดีครับ อืม ดูแลจิตใจตัวเองดูแลจิตใจสมองเจ้าของว่า เฮ็ดดีหรือยังแต่ละมื้อ บ่แม่นจอบแต่สิให้ผู้อื่น ข่อยบ่ ข่อยบ่ได้เงินดอก ข่อยแค่มาบอกซื่อๆว่า ก่อนจะว่าให้เขาตัวเองดีหรือยัง อืม อืม ในขณะที่ตัวเอง พูดให้คนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้เขาไปไกลแล้ว เชื่อไหม อืม มื้อนี้หาเงินได้สามร้อย ทำยังไงพรุ่งนี้จะหาได้สามร้อยห้าสิบ วันนี้หาได้สามร้อยห้าสิบทำยังไงจะหาได้สี่ร้อยอืม วันนี้หาได้สี่ร้อยทำไงจะหาได้พันหนึ่งในตัวเนี่ยมันสิคำจะคูณ อืมมันสิสบายในภายภาคหน้า อืม เหมือนเดือดร้อนกับแบมือขอเงินพ่อแม่ใส่อยู่ อืม ว่าว่าได้ แต่ว่าให้มันมีสติอืม <laughs> แต่ว่าผมเลียนแบบเขา ผมบอกเลยผมทำตามพี่เขาพี่เขาเป็นไอดอลผมอืม เราทำตาม กับคนที่เป็นไอดอลเรา อืม เข้ามาเขาไง อืมเจ้าหูบอกว่าพวกข่อยเฮ็ดแต่ละเทื่อแต่ละเทื่อ ข่อยมีรายได้จักบาทอืม ไปเปิดเพจทำตามน่ะ ตัวที่มันจะได้ตังค์น่ะอืม ไปเปิดเพจ เข้าไปใน YouTube อืม วิธีการสร้างเพจนะ เขาไปเฮ็ดไปศึกษา อนาคตสิได้มีเงินเป็นแสนเป็นล้านคือคนอื่นเขา นั่นละ อืมอีหลี เป็นห่วงสุขภาพจิต มีเงินส่งให้แม่ใส่คู่เดือนบ่ มีเงินส่งให้ทั้งบ้านใส่คู่เดือนบ่นั่นละเขาเอิ้นว่าเก่ง มีเงินแบบไม่ต้องขอใครไหม นั่นละ ในขณะที่ไปบูลลี่พี่เขาหรือว่าบูลลี่ใครก็แล้วแต่ ไปว่าเขา รู้ไหมว่าเขาได้ ได้เงินเท่าไหร่ อืม เราก็ต้องทำเอาแบบเขาเป็นตัวอย่างสิครับ อืม ไปทำเพจแบบเขาดีกว่านี่เนี่ยมันสิสร้างสรรค์ อืม แซ่บไปนำ เว้าไปนำ สอนไปนำ สอนคนแบบบ่ค่อยมีความรู้ เน้นนะ สอนพวกที่ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ อยากให้มันได้ดี แค่นั้นละ หรือใครจะเถียงใครอะไรก็ แล้วแต่ ผมว่าการที่เราเอาคนคนหนึ่งเป็นตัวอย่างแล้วก็ทำตามเขาน่ะมันเป็นสิ่งที่ดีนะ ผมเรียนจบไม่สูงนะเรียนจบป หก เอง แต่ผมชอบ ผจญภัยชอบอยู่กับสังคมเยอะๆผ่านชีวิตสังคมมาเยอะก็เลยเรียนรู้มาเยอะ การเอาตัวรอดอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จนะ แค่ชีวิตสบายขึ้นนั่นแหละ ชีวิตดีขึ้น แซ่บนี่ หาแนวแซ่บๆมากิน ท้ายดง เพจนะ หมองมันสิได้เงินได้คำน้ำเขา อืม คลิปนี้ก็มาเว้ามามาสอน เน้นเลยย้ำเลยสอนพวกที่บ่ค่อย บ่ค่อยไปเผชิญโลก สอนพวกที่ชอบอิจฉาคนอื่น สอนพวกชีวิตที่ยังไม่ยังแย่อยู่แต่กลับ บูลลี่คนอื่น นั่นแหละเอาไปทำตามเถอะ เห็นใครชอบใครทำตามเลย เราไม่ได้ไปฆ่าคนตายเราไม่มีความผิดหรอกนะครับเราไม่ได้ทำอะไรให้เดือดร้อน ไปลัก เล็กขโมยน้อยไม่ใช่ ไม่ได้มีความผิดทำไปเลยชอบถึงไหนทำ วันนี้หาได้สามพรุ่งนี้จะหาได้สี่นะ พรุ่งนี้หาได้สี่วันต่อไปจะหาได้ห้านี่นี่มันต้องหาเพิ่มเรื่อยๆไม่ใช่ หาได้สามก็จะหาได้สามตลอดชีวิต มันก็ได้เท่านั้นแหละ เอาไปแล้วครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นำเนี่ยครับ สวัสดีครับผม